โอเค สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง PERT's Lab Channel นะ ก็ขณะนี้ตอนนี้ช่องมีทำ openchat เนาะ เพิ่งเปิดห้องใหม่ๆเลย แล้วก็มีทำ Facebook เป็นเพจด้วยนะ ก็เข้ามาติดตามกันได้เลยนะครับ openchat กับ Facebook ลิงก์อยู่ใน description นะ ก็สามารถเข้าไปกดจอยกดติดตามกันได้เลยนะ เข้ามาคุยในห้อง openchat กันเยอะๆนะครับ แล้วก็ใครมีคำถามอะไรก็มาคุยกันได้เลยนะ ผมจะอยู่ตอบค่อนข้างจะตลอดเวลาเนาะ แล้วก็โอเค ก็เชิญติดตามคอนเทนต์ได้เลยนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ แล้วก็เจอกันในห้อง Open Chat นะสวัสดีครับ
ฮัลโหลสวัสดีครับขอต้อนรับสู่ช่อง PERT's Lab Channel นะ ก็เดี๋ยววันนี้จะมานั่งจัด rune ตัวที่จัดไป3รอบแล้วก็ยังต้องกลับมาจัดใหม่อยู่ดี นะฮะ นั่นก็คือ พาราดินน้ำ เอ้ยไม่ใช่พาราดินน้ำ สลัดน้ำ คือตั้งแต่ยุคแรกเลยนะ เป็นตัวชูโรงของ ID ผมเลย แล้วผมก็ได้ปลดละวางน้องไปแล้ว1รอบ แล้วก็ปั้นกลับมาใหม่อีก1รอบ แล้วก็ปลดไปอีกรอบหนึ่ง แต่กลับมารอบนี้จะเปลี่ยนไป หน้าที่น้องมันไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป นี่ ผมได้ใส่ rune ไว้บ้างแล้ว นี่กูทำอะไรลงไป มาดูคัด rune ดีกว่า ผมเพิ่ง farm rune มานะเคลียร์ อันนี้ผมตั้ง setup ไว้ประมาณนี้นะ จะได้ไม่เห็นเม็ดอื่นให้มันกวนใจ แล้วเดี๋ยวค่อยมาใส่ฟิลเตอร์ทีหลัง อันนี้ผมเพิ่ง farm ไปนะ เดี๋ยวมาดูกัน ACC โยนทิ้งไปเลย Def ไม่มีเปอร์เซ็นต์ก็โยนทิ้งไปเลยนะฮะ HP เปอร์เซ็นต์ Def เปอร์เซ็นต์ Attack ไม่มี HP เปอร์เซ็นต์ก็โยนทิ้งอยู่ดี มันเป็น Attack Speed อะไม่เอา เม็ดเบอร์หนึ่งมันต้องเป็น Crit Dam Crit Rate HP เปอร์เซ็นต์ น่าจะต้องแบบเท่านั้นเลยด้วยนะ ถ้าจะเอามาใส่ให้ตัวที่มี damage ถ้าไม่มี damage ก็อาจจะต้องเป็น HP เปอร์เซ็นต์ HP หลบหลีก แม่นยำเอฟเฟกต์ ต้านทาน ประมาณนั้นนะสำหรับคนตัวที่แบบ ตัวละครที่เล่นสาย def ล้วนนะ ไม่มี damage เลย HP Attack ไปคนละทางเลยจ้า Attack ไม่มีเปอร์เซ็นต์โยนทิ้ง Def เปอร์เซ็นต์ HP เปอร์เซ็นต์ แต่ว่า Precision แม่งห่วยแตก Attack Speed ก็ห่วยแตกสำหรับคนที่เล่นสาย def ถ้าจะมี Attack Speed 2 อันนี้ควรต้องเป็น key สักอันหนึ่งอย่างน้อย อย่างน้อยเลยนะ แล้วอีกแถวหนึ่งต้องเป็นอะไรที่แบบมีคุณค่า Attack เปอร์เซ็นต์ก็ยังดี นี่คือโยนทิ้งฮะ เนี่ย การ farm วันวันหนึ่งก็จะโยนทิ้งเกือบทุกเม็ด เม็ดอย่างนี้ผมยังโยนเลย เบอร์5 rune เบอร์5มันไม่ใช่ rune เบอร์2 rune เบอร์2มันหายากกว่า ผมโอเคที่จะมี Attack Speed แต่ rune เบอร์5ผมไม่ต้องการ Attack Speed เลย คือถ้าตัวละครที่ต้องการ Attack Speed อ่ะ จะไปใช้ rune Attack Speed เซต Attack Speed เลย มันจะคุ้มกว่า คือ ผมไม่รู้จะอธิบายยังไงให้เข้าใจอย่างง่าย แต่มันคือมันเป็นเรื่องยากที่จะให้อธิบายเป็นเรื่องง่ายไม่ได้ นะฮะ ไหนวะ rune ตีเร็วอ่ะ มันให้ 35% ใน 4 เม็ด เราใช้ 4 เม็ดเพื่อได้ 35% เราเอา 4 หาร 35 มันจะได้ประมาณ 8 ปะ 4 5 10 4 6 4 7 28 4 8 32 เกือบ 8 เกือบเกือบ 9 8 จุดกว่าเกือบเกือบ 9 แต่ว่าในแถวหนึ่งแถวมันให้ 5 แปลว่าไอเนี้ยมันให้เยอะกว่า 1 แถว ของออฟลองที่ให้ ทีนี้เราไปดูพวก def ฝั่ง def หมายถึงว่าฝั่ง HP อะไรพวกนี้นะ HP 2 เม็ดอะให้ 15 เนี่ยหารออกมามัน 7.5 แต่ว่า 1 แถวมันให้ 8 แปลว่า HP อ่ะมันให้เท่ากันกับออฟลองHP ให้เท่ากับออฟลองเซตของ HP ให้เท่ากับออฟลอง แปลว่าถ้าเกิดคุณใช้เซต attack speed อะ attack speed อะมันให้เยอะกว่าออฟลองอะ มันก็คุ้มกว่าเนี่ยมันอยู่ที่ 5 เสมอ มันก็คุ้มกว่า ถ้าเกิดคุณต้องการ attack speed จริงๆนะ คุณก็ต้องใช้ set attack speed เลย มันจะคุ้มกว่า ประมาณนี้อ่ะแวบไปเรื่องที่ยาก ฟังแล้วก็งง นะ เอ้ย อันนี้ดี มันเป็น rune เซตเลือดนะ แล้วก็เป็น def เปอร์เซ็นต์ HP เปอร์เซ็นต์ res ต้านทานนะ res คือของดีเลย ก็แรดูจะ แป้วแวว ได้ต้านทานเยอะแฮะ เหมือนจะได้ต้านทานเยอะกว่าเลือด โอ้ น่าสนใจ อีวา เก็บไว้ แค่เก็บไว้เผื่อพาราลมจะได้ใช้แต่คงคิดว่าคงไม่มั้ง โอเคไปดูพาราลมก่อน ไม่น่าได้ใช้ 4 5 6 6 แต้มเลยนะ แต่นี้เป็นเดฟเหรอ น่าสนใจเปล่าวะแต่นี่คือเซตเลือดไงถ้าใส่นี้เป็นเซตต้านทาน ไอ้นี่เซตต้านทานนะดิประเด็น เป็นเรื่องที่พูดยาก ถ้าตีบวกมาแล้วมันสวยกว่าล่ะได้ปะ ไม่ได้เนาะไม่มีทาง เก็บไว้เผื่อให้ตัวอื่นใช้แล้วกันเนาะเพราะว่ามันบวก 369เนี่ย369มันได้3ครั้งใช่ปะ มันก็จะ S2 S3 S4 ก็จะเป็น HP S4 Def 1 EVA 1มันจะห่วยกว่าเม็ดนี้แรง1 อยู่ดี เพราะว่าบวก12อ่ะมันให้แถวใหม่ ซึ่งแถวใหม่โอกาสที่ได้ดีที่สุดคือเลส ซึ่งเลสไม่นับแต้มอยู่ดี ซึ่งเม็ดซ้ายก็มีเลสเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเม็ดนี้ไม่มีทางที่จะดีกว่าเม็ดซ้ายได้เลย แล้วเม็ดซ้ายเป็นเซต HP ด้วย นะ โอเค วิธีคิดก็จะประมาณนี้นะ ผมก็จะไม่ตีแต่ก็ยังเก็บไว้อยู่นะเผื่อได้ให้ตัวอื่นใช้ นะผมกดออกทีนึงก่อน พอดี rune มาใหม่แล้ว สรุปแล้วคือเมื่อกี้กูโยนทิ้งหมดทุกเม็ดเลยนี่หว่า อ่ะ มาดูกัน ว่าจะได้เม็ดอะไรดีๆมาฮะ ประดับน้องสลัดน้ำของเราวันนี้ไหมนะ โอ้ เก็บ เมื่อกี้ rune เบอร์6นะ มันถ้า rune เบอร์6สวยสองแถวหรือ ผมเก็บเลย ถ้าเป็นสีม่วงนะ ถ้าสีส้มก็ดูก่อน แต่คงเก็บแหละ เนี่ย พอเป็นเบอร์5ปุ๊บสวย2แถวเงี้ย ผมไม่เอานะ ต้องการ3แถวแล้ว ไม่งั้นตีไปก็เปลือง เนี่ยสวย2แถว เอาไปลุ้นได้ เก็บไว้ก่อน โอเค เดี๋ยวเอา rune เลือดในคลังออกมาผสมด้วยนะจ๊ะ Take all ออก1ทีเข้า1ทีให้ rune ใหม่มันหายไปอ่ะ เมื่อกี้มีขึ้น new อยู่ผมไม่ชอบ ทีนี้ก็ไปที่ สลัดน้ำอยู่ไหนวะ คือ4เม็ดนี้ใส่ไว้เดี๋ยวอาจจะเปลี่ยนอีกนะ ไม่ได้หมายความว่าจะใส่แล้วใส่เลยไม่เปลี่ยนอีกต่อไปอะไรเงี้ย โอเค อย่างแรกเลยคือ rune เบอร์1อะไรวะ13135ต้องมี135ต้องมี HP อยู่แล้วนะ ก็ใส่ฟิลเตอร์ตรงเนี้ยเป็น HP เปอร์เซ็นต์เพราะเราเล่นตัว def ใส่ def ยังไงต้องมี HP เปอร์เซ็นต์ถ้า filter def เปอร์เซ็นต์ไปเลย rune เบอร์1จะไม่โชว์ให้เห็นครับ เบอร์1ไม่มี def เปอร์เซ็นต์นะ ซึ่ง HP แม่งมาแบบ โอ้โห ตีเลยก็ได้ ถ้าเน่าก็โยนทิ้งS3 ดีสุดที่มีเฉย หรือว่าผสม Attack หรือว่าผมเล่นผสม Attack ดีกว่าวะ ไม่มีเม็ด ไม่มีเม็ดดีๆ HP 3EV 2หรือว่าผมจะไปทางผสม damage ดีนะ เนี่ยมันผสม damage ได้อะ ไม่เป็นไร ใส่ไปก่อน ไปแก้เม็ดอื่นได้ HP Def 3 Def 2 Def 1 มี crit rate Attack ห้อยเหรอ ไม่มีเม็ดอื่นให้ใช้ด้วย ต้องอย่าลืมนะ ถ้ามาดูเบอร์2อ่ะ คุณตั้งเป็น filter HP off รองไว้อะ มันจะไม่โชว์ใน off หลักไง เอา def มาก่อนก็ได้ อยากเห็น นั่นหมายความว่า def ที่มีตรงนี้จะไม่มี HP เปอร์เซ็นต์เหลือละ จะมีแค่เม็ดนี้เม็ดเดียวคือเม็ดเดิมแบบเม็ดเมื่อกี้นะ ก็ใส่เป็น HP เปอร์เซ็นต์แทน HP เปอร์เซ็นต์ def 2เหรอ def 2 crit damage เม็ดนี้น่าสนใจ จริงๆอยากสืบทอดมากกว่าวะ โอเค สวยเลย ตีมาซะสวยเชียว แล้วก็กองฟิลเตอร์ออก HP Def ว้าว เม็ดนี้สวยเลยอะ ที่ยังดูอยู่คือดูเรื่อง crit rate เนาะ กลัว crit rate จะไม่ถึงเอา เพราะว่าเม็ด4เราไม่ได้ใส่ crit rate หรือ crit damage ของเดิมเป็น HP Def Attack Speed Precision นะ ใส่นี้ไปก่อน ไหนลองดูฝั่งโล่ดิ Def 3 HP 1 H 3ไปที่เบอร์5ก่อน เดี๋ยว4 2 4กับ6 เดี๋ยวค่อยมาไล่เช็คอีกทีหนึ่ง ผมข้ามไปที่ rune เบอร์5ก่อน จะได้ไม่ต้องแก้ฟิลเตอร์บ่อยๆ เพราะฟิลเตอร์3กับ5ใช้ฟิลเตอร์เดียวกัน โอ้เม็ดนี้สวย มันสวยจนแบบ เอาออกยากเลยนะ สวยจริง แต่ต้องปล่อยไว้แบบนี้ มาที่ rune เบอร์6นะฮะ เดี๋ยววนกันไปที่ rune เบอร์4ใช่วะ 1 2 3 4 4 ใช่ใช่ใช่ เบอร์4ทิมลง โอเค เดี๋ยววันนี้ผมเอา กรองออกก็เป็นอาจจะต้องเป็น def แล้วก็ HP อย่างนี้ ก็จะง่ายหน่อย เพิ่งเปิดมาก็คือไม่มีของที่ดีนะ HP 2 HP 3 HP 2เหรอ ยอมไหมเสีย HP หน่อย แล้วก็เพิ่ม cri rate ไม่งั้น cri rate อย่างนี้คือทำอะไรไม่ได้นะ มีไปก็เหมือนไม่มี ลองฟิลเตอร์สับกันก่อน เป็น rune HP กับ Def โอ้ ไม่สวย เม็ดนี้ได้อยู่ เม็ดนี้แทนได้อยู่ อยู่ที่ rune เบอร์4แล้ว ตอนนี้อยู่ที่ rune เบอร์4แล้วว่า จะมีสวยขนาดไหนนะ จริงเม็ดนี้ก็ไม่แย่ HP 2ผมชอบเม็ดนี้กว่าว่ะ 3 4 5 5 คะแนนเท่ากัน แต่ว่าอันนี้มันมี ACC ให้ ซึ่งสลัดก็เหมือนจะต้องใช้ ACC บ้าง โอเค ประเด็นคือตอนนี้มันเป็นกลายเป็นว่า โอ้พลังขึ้นไป 185,000 เลยเหรอ กลายเป็นว่ามันเป็นเลือด3กับชิล2นะ ต้องหาทางเปลี่ยนเป็น ชิล รูโล่ เอาไหม เพิ่ม damage ไปเลย ถึกพอปะ ถึกพอแหละ ผมค่อนข้างมั่นใจว่าเริ่มเกมมาใน combo ที่ผมใช้นี้ สลัดจะไม่โดน เล็งเป็น target แรก เพราะว่า มันจะอยู่ในทีมโถม ทีมกันบ้านสายโถมเนาะ ไม่ได้เอาน้องไปใช้ใน RTA หรือ PVP นะ ใช้กันบ้านอย่างเดียว ทีนี้เราต้องการ rune โล่อ๋อ cri rate ด้วยไหม อ่ะ ที่เปลี่ยนได้ก็จะมี3เม็ดนี้นะ เบอร์4ไม่น่าจะเปลี่ยนได้ เดฟ3แต่ cri rate หายไปอีกเหลือ 70% เฮ้ยแต่เม็ดนี้ดูดี โอ้ No Oh no Oh no เม็ดนี้ดูดีเลย ประเด็นเลย ตอนนี้งานหยาบแล้ว ต้องการ crit rate ว่ะ ต้องการ crit rate ในขณะที่ต้องการ crit rate เราก็ยังต้องการ HP และ Def เปอร์เซ็นต์อีก เตอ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  นี่ crit rate 2แล้ว โอเค พอจะแก้ทางได้ก็คือ rune เบอร์1 HP 2อัด damage เลยแม่ อัด damage เลยแม่ เอาลด HP อีกเหรอ จะต่ำกว่าแสนนะดิ นี่มัน100,000แล้ว เราก็ยัง100,000อยู่อ่ะ โอ้ยแต่พลังลดลงเยอะจัง อ๋อ crit damage หาย แต่จริงๆ stat ประมาณนี้ก็ไม่ถือว่าแย่ คือทำ damage ไม่ได้เยอะแน่ๆ เอามาหลักๆคือเอามา buff แล้ว debuff เนาะ แต่ว่าทีมอะไรนั้นผมคงเปิดให้ดูไม่ได้นะ เพราะว่า มันไม่ใช่ไอเดียผมในการจัดทีมนี้นะ ไอเดียเขาคือเอาเนี้ยมา buff ช่วงต้นเกม แล้วก็โถมหนักตั้งแต่ต้นเกมในการกันบ้าน guild war แต่ยังขาดพวก artifact นิดๆหน่อยๆ เดี๋ยวค่อยว่ากันก็คลิปนี้คงมีเพียงเท่านี้นะ มานั่งจัด rune ให้ดู โล่ใส่2คู่ก็จะได้ เป็นโล่เลเวล2เนี่ยมัน stack ได้ถึง3เลเวลนะ ใส่2อันก็จะเป็นโล่เลเวล2เลย ก็จะไป protect ตัวสายโถมที่ผมตั้งไว้ในการกันบ้านนะจ๊ะ ก็ประมาณนี้นะ พลังก็จะประมาณนี้ คือถ้าเกิดใส่เป็น rune เลือดหมดเลย หรือว่า rune ผสม def ลงไปด้วยอ่ะ ไอ้ค่า def กับเลือดจะขึ้นไปอีก พลังน่าจะขึ้นไปแบบเยอะกว่านี้ แต่พลังแค่นี้ก็ไม่ขี้เหร่ละ สลัดนะเป็นหนึ่งในตัวที่ผมรู้สึกว่า บิวพลังยังไง บิว rune ยังไงออกมาก็ยังดูแล้วพลังรวมๆมันสูงกว่าชาวบ้านเขาอยู่นะ แต่สูงแบบสาย tank อ่ะ ไม่ได้สูงแบบสาย damage อ่ะ recover heal เลือดได้น้อยลงเนาะ แล้วก็ต้านทานลดลง จริงๆ skill เนี้ยเดิมเป็น4 mana แล้วก็ควรแก้ไอเนี้ยเป็นแบบ15หรือ 20% นะ มันจะน่าใช้ขึ้นเยอะเลย พอมัน4 mana แล้วแบบทุกอย่างเหมือนเดิมแม่ง แต่ก่อนมัน3 mana ไง เออ คือ3 mana เหมือนเดิมก็ได้นะ เอา decrease cooldown ออกอะก็ได้ ไอ้ decrease cooldown มันไม่ค่อยมีใครสนใจหรอก กับสลัดน้ำมันสนใจนี่ attack up แล้วก็ def down โล่แตกดาบฟ้า ตัวของดีเลย เออ โอเค ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ ถ้าชอบคลิปนี้ไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย